สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เต๋าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็ วันนี้นะคะกลับพบกับพวกเราสองคนนะคะพี่เต๋านะคะ แล้วก็อ้อมนะคะที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ อ่าเดี๋ยวมาไปใครอีกคันหนึ่งเลยก่อนเนาะ
มาต่อกันที่ สีบรอนซ์เงินนะคะ
ถูกต้องอ่ะมาต่อที่สีบรอนซ์เงินนะคะ
อ่ะใครชอบสีบรอนซ์เงินเนาะคันนี้ปี สองพันสิบสี่ราคาโปรโมชั่นเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะพี่ อ่าจ้ะ
นะคะ
จากเท่าไหร่เอ่ยหกแสน
จาก หกเก้าหมื่นหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
อ่ะ เก้าหมื่นเก้าพันจ้ะ อ่ะลดเหลือหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
แล้วของแถมล่ะคะ
โอ้เหมือนกันเลยกับคันนั้นนะคะ มีทั้งของแถมม่านรอบคันกับทีวีอีกต่างหาก เอาง่ายๆว่า คันนี้ได้ไปก็คุ้มแถมลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มแบบฟรีดาวน์จัดเกินยังจัดได้เลยนะคะ บอกได้คำเดียวเลยนะวันนี้
อ่ะ ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ Toyota Commuter เนาะ
คันนี้นะคะกระจังหน้าก็จะเป็นตัวใหม่เหมือนกันนะคะ
อ่า ใช่แล้ว
กระจังหน้าใหม่ไฟตรงนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นมีสปอตไลท์ด้วยเนาะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวมาดูภายในกัน
นี่
คันนี้ภายในเป็นเบาะหนังนะคะอันนี้ก็เป็นเบาะหนังสามแถวเหมือนกันนะคะ
อ่ะ ใช่แล้ว ใช
แล้วก็มี
่
คอนโซลข้างหน้านะคะคอนโซลเก็บของวางของนะคะ
คอนโซลกลางคอนโซลกลางข้างหน้าด้วยอ่า
ใส่ของแล้วก็หลังคาเดิมๆ
ใช่แล้วถูกต้อง
คันนี้ลูกค้าซื้อไปใช้ในครอบครัวก็ไปแต่งเพิ่มได้นะคะโดยที่
อ่า ใช่แล้ว
แต่งเป็นตรงเพดานก็พอเนาะ
อ่าใช่แล้วค่ะพี่
ส่วนเบาะส่วนอะไรอย่างเงี้ยมี วี ไอ พี อยู่แล้ว
ถูกต้อง
สามแถว
อ่าฮะ
โอ้โหคันนี้สภาพสวยมากนะคะสำหรับสีบรอนซ์เงินนะคะแล้วแต่ใครชอบเนาะ ใครชอบสีขาวก็ซื้อสีขาว ใครชอบสีบรอนซ์เงินก็เล่นสีบรอนซ์เงินราคาต่างกันสองหมื่นบาท
ถูกต้อง
อ่ะตัวนี้ก็รถสวยเหมือนกันนะคะพื้นสวยภายในสวยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นเบาะ วี ไอพี
อ่าฮะบอกได้คำเดียว
นี่เกียร์ธรรมดาแอร์แบ็กคู่ตัวหน้าใหม่ รถสวยเครื่อง สามพัน
ใช่แล้วแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ